สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน ผมชื่อ นายณัฐนนท์ นามสกุลมีศาสตร์ ชื่อเล่นชื่อเฟรม เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกา พศสองห้าสี่หนึ่ง อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด น้ำหนัก หกสิบห้า ตอนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมือง ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก ระดับ ปวช หนึ่ง สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง ข้อดีของผมคือ เป็นคนที่ตลก เฮฮา เข้าเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ข้อเสียของผมคือ เป็นคนที่ขี้น้อยใจ งานอดิเรกของผมคือ เล่นกีฬา เต้น ความสามารถพิเศษของผมคือ เป็นนักฟุตซอล ฟุตบอล ตะกร้อ ที่อยากเป็นดีเจเพราะอยากให้ทุกคนสนุก เฮฮา และเพลิดเพลิน และได้คุยกับคนอื่น เป็นมิตรกับคนอื่น และได้รู้จักคนอื่นมากขึ้น ผมขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ หวังว่าเราคงได้เจอกันอีก และได้พูดคุยในทอล์กทอล์กแล้วเจอกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ